ใจผมนี้ครับ รับได้ไหมให้ผมรับได้เปล่าถ้าเธอไม่ว่าอะไรผมได้เป็นเจ้าบ่าวตัวเล็กๆแต่ผมยาวบางๆทุกครั้งที่เจอกันมันทำให้ผม
วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมครับ
ยินดีกับน้องๆทั้งสองคนด้วย
มีอะไรบ้างนะครับ
ขออนุญาตทวนนะคะธงใหญ่หนึ่งธงนะคะ 1,000 บาท 500 คะแนนค่ะ
ด้านหลังยังมีบริการ ข้างหลัง โอเคครับน่าจะหมดแล้วนะครับ
ให้อายทักมา
ให้ฟังถึงความสำคัญของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นิดนึงค่ะ
ครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับตระหนักถึงความสำคัญของเยาวชนนักศึกษานะครับที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตนะครับการที่เขาได้มีกิจกรรมในการรวมพลังสามัคคีนะครับในการจัดกิจกรรมการจัดงานนะครับเริ่มตั้งแต่การวางแผนงานนะครับการฝึกซ้อมแล้วก็การจัดองค์กรนะครับคือทางคณาจารย์มหาวิทยาลัยของเราตระหนักว่า ประสบการณ์ตรงมีค่ามากกว่าในห้องเรียนนะครับซึ่งพวกเราชาวราชภัฏได้น้อมนำคำของพระราชาที่เราจะทำกิจกรรมใดก็ตามเพื่อจะสนองคุณแผ่นดินนะครับทางราชภัฏเห็นว่ากิจกรรมนี้ยังต้องอยู่ต่อไปเพื่อพัฒนาประเทศชาติและก็ชาวจังหวัดอุบลราชธานีต่อไปครับ
ในฐานะที่อาจารย์เป็นผู้สนับสนุนด้วยนะคะ อาจารย์ได้มองเห็นความสำคัญของกิจกรรมนี้ยังไงที่ได้เข้ามาสนับสนุน
ก็ วันนี้ทางคณะวิทยาศาสตร์นะครับ ของมหาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเพิ่งจัดกิจกรรมในเรื่องของประกวดเฟสชี่ นะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเด็กในเรื่องของการแสดงออกในเรื่องของการ เกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับการเหมือนที่ท่าน ดร.ประกิตพูดเมื่อสักครู่ว่านะครับการเรียนไม่ต้องมาเรียนอยู่ในห้องก็สามารถมาเรียนอยู่นอกห้องได้เช่นเดียวกันและกิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้การส่งเสริมให้เด็กนั้น ห่างไกลยาเสพติดด้วยและเป็นการสนับสนุนการทำกิจกรรมนอกห้องเรียนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่เยาวชนต้นแบบนะครับที่จะกัด ที่เกิดขึ้นผมคิดว่ากิจกรรมนี้นะครับหลายๆมหาวิทยาลัยก็คงจะจัดแต่วันนี้ถือว่าผมได้นำนะครับโดยเฉพาะดาราศิลปินเน็ตไอดอลนะครับมาร่วมงานในครั้งนี้ผมจึงบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ เรามาสนับสนุนพลังเด็กเหล่านี้เยาวชนเหล่านี้ไปสู่จุดเรียกว่าสิ่งที่ ไปในทางบวกที่ดีที่สุดครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะขออีกประเด็นหนึ่งได้ยินค่ะว่ามีการทำอุทยานด้วยไปลบเคารพเยอะยังไงตอนไหนบ้างคะ
ครับในส่วนของอุทยานนาควัฒน์นะครับที่ตำบลหนองบ่ออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีที่ผมจัดสร้างขึ้นนะครับก็คือตอนนี้ผมได้ทำศาลาบารมีธรรมโดยเชิญพระบรมสารีริกธาตุทั้ง9ประเทศนะครับมาประดิษฐานไว้ที่อุทยานนาควัฒน์แล้วได้จัดสร้างองค์ สมเด็จพระจักรพรรดินะครับสูงถึง21 เมตรสูงที่สุดในเขตภาคอีสานนะครับเพื่อประดิษฐานให้ สาธุชนได้กราบไหว้และก็มีองค์เจ้าปู่ศรีสุโธองค์เจ้าย่าศรีปทุมมานะครับอยู่ที่อุทยานนาควัฒน์โดยเฉพาะสายยานพญานาคนะครับสามารถนะครับไปเข้าสักการะและกราบไหว้ได้ครับ
โอเคค่ะขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับตำแหน่ง
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้ไปต่อรอบมหาลัยนะคะ ก็อยากให้น้องๆสู้ค่ะ สู้เพื่อคณะของเรานะคะ แล้วก็น้องคนไหนที่ไม่ได้ไปต่อนะคะ พี่ก็เป็นกำลังใจให้สู้ในเวทีต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ